ละครสั้นเรื่อง เมื่อครูดนตรีกลายเป็นครูสอนบัลเล่ต์หนึ่งวัน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวต้องไปสอนบัลเล่ต์และไปก่อนนะคะ จ้า โอ้ยจากครูสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า จากครูสอนดนตรีก็กลายเป็นครูสอนบัลเล่ต์ซะแล้วเล่า โอ้แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเป็นครูสอนบัลเล่ต์เก่า เด็กนักเรียนยังไม่ได้มาเลยนี่ เดี๋ยวรอก่อน งั้นเดี๋ยวไปเล่นเปียโนรอก่อนดีกว่า โอ้โห เป็นครูสอนดนตรีบวกกับครูสอนบัลเล่ต์นี่มันดีจริงๆเลย โอเคเด็กนักเรียนมาแล้ว เดี๋ยวมาสอนบัลเล่ต์กันเลยดีกว่าจ้า คุณครูคะ ครูเป็นดนตรีนะคะ ครูเป็นครูดนตรีนะคะ ทำไมครูถึงมาสอนบัลเล่ต์ พอดีครูบัลเล่ต์ขาหักจ้า อ๋อค่ะ โอ้โห ชมพู่ เธอทำได้เยี่ยมมากเลย ขอบคุณค่ะ อาจารย์ครับ เนี่ยเห็นผมไหม ผมทำได้สวยไหมครับ สวยจ้า เป็นการเต้นบัลเล่ต์ที่สุดยอดมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะไปเล่นเปียโนด้วยนะจ๊ะ โอ้ยอาจารย์ครับ เนี่ย ไอ้นี่มันน่ะ ไอ้หยองน่ะ มันมาเหยียบเท้าผมครับ นี่ เต้นบัลเล่ให้มันดีๆหน่อยสิจ๊ะ อย่าไปเหยียบเท้าคนอื่นจ้ะ ก็ผมน่ะ มันล้มนี่ ก็มันล้มใครจะไปรู้ล่ะ โอเคจ้ะ ทำได้ยอดเยี่ยมมากเลย เอ๊ะแต่ว่า น้ำแข็ง ทำไมเธออยู่ห่างเพื่อนจังเลย ครูคะ พอดีหนูทำไม่ได้เร็วมากค่ะ โอเคจ้ะ อาจารย์ครับ ผมทำท่านี้ได้สำเร็จแล้ว จ้า เดี๋ยวอาจารย์จะเล่นเปียโนนะจ๊ะ ให้มันสอดคล้องกับการเต้นบัลเล่ต์ของนักเรียน ครับอาจารย์ ค่ะอาจารย์ ครูครับผมเต้นบัลเล่ต์สวยไหมครับ สวยแล้วจ้า โอ้โห ชมพู่ เต้นบัลเล่ต์ได้สวยมากเลยแล้วก็ของจองกับเพลงมากเลยจ้า ขอบคุณค่ะคุณครู ครูคะ ของหนูสวยไหมคะ สวยจ้า สวยทุกคนเลย ครูครับแต่ผมเป็นผู้ชายนะครับ ฮ่าฮ่า ครูหมายถึงว่าเต้นบัลเล่ต์สวยจ้า ครูคะช่วยไปเล่นเปียโนให้หน่อยค่ะ หนูจะได้รู้ว่าเทคนิคการซ้อมยังไงให้มันตรงกับจังหวะเพลงค่ะ ได้เลยจ้า ครูครับพาต้าน่ะมันมาแซงคิวผมครับ นี่ แกน่ะทำช้าเองเต้นบัลเล่ต์ช้าเองนี่อย่าทะเลาะกันจ้าพาต้าก็อย่าแซงคิวสิจ๊ะ ส่วนเคมี่หรือเคมเบะนั่นแหละจ้าเคมเบะ ก็ทำให้มันเร็วๆหน่อยนะจ๊ะ ครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ จ้านักเรียน ครูครับผมไปกินข้าวก่อนนะจ้า เด็กนักเรียนทำการไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวขอซ้อมเปียโนก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอเค อุ๊ยกดผิดตรงเนี้ยโอเคเริ่มใหม่ โอเคไปได้สวยเลย ถึงเวลาพักเที่ยงของเราคุณครูและ เดี๋ยวไปหากินข้าวอร่อยๆต่อก่อนดีกว่า ถ้าฉันไม่กินนะฉันไม่มีแรงสอนบัลเล่ต์ให้เด็กแน่ โอ้โหน่าอร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยมากเลย โอ้ น่าอร่อยจังเลยแฮะใช่แล้วค่ะ กินเสร็จแล้ว เดี๋ยว ไปที่อาคารสอนบัลเล่ต์ก่อนดีกว่า ไปรอเด็กมาเรียนบัลเล่ต์ มาถึงแล้ว เดี๋ยวสำรวจก่อนดีกว่า ในตัวตึกนี้ก็เป็นพวกเล่นพละก็ได้ หรือเล่นบัลเล่ก็ได้ โอ้โห มีตรงนี้ด้วย ฉันเพิ่งรู้เลย สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับคุณครู อ้าว มาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่แล้วครับ โอเคจ้ะ เดี๋ยวครูจะไปเล่นเปียโนเลยนะจ๊ะ ครับคุณครู คุณครูครับ วันนี้ครูสอนบัลเล่ไม่มาหรอครับ ใช่แล้วจ้ะ พอดีครูสอนบัลเล่ขาหัก อ๋อ โอเคครับคุณครู อ้าว มากันแค่สามคนเหรอจ๊ะนักเรียน เปล่าค่ะ หนูมาแล้วค่ะ ผมก็มาแล้วครับ คนอื่นๆเขายังไม่ได้มาหมดครับอาจารย์ โอเคมาหมดกันแล้วนะจ๊ะ นักเรียนจ้าเต้นอยู่แถวๆตรงกลางหน่อยจ้า ไม่ต้องไปตรงนั้นหรอก ได้ครับคุณครูได้ค่ะ เนี่ย อ้าว โฟกัส ทำไมถึงอยู่ห่างเพื่อนจังเลยเนี่ย โอเค ถึงเวลาเลิกเรียนของเด็กนักเรียนแล้ว เสร็จแล้วเราก็ถึงเวลาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า ก่อนที่จะกลับบ้าน แวะร้านคาเฟ่ไปเม้าท์มอยกับเจ้าของร้านก่อน บายบายครับคุณครู บายบายจ้าเดี๋ยวเข้าไปเม้าท์มอยก่อนดีกว่าเจ๊ค่ะ เอาน้ำสตรอเบอรี่ปั่นจ้ะ ได้เลยจ้า อ่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเม้าท์มอยอีกเนี่ยเจ๊ หนูเป็นครูสอนดนตรีนะ หนูได้ไปสอนบัลเล่ด้วยแหละ เพราะว่าหนูเป็นครูสอนบัลเล่เก่าอ่ะเจ๊ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย